เอาโทรศัพท์มาถ่ายไปสิ
มาตั้งแต่101พุ่นเนาะตาเนาะ
เขาให้แล้วก็ต้องรีบ
เออเพิ่นให้แล้วก็ต้อง
มาจาก
ซื้อเอาครับ
น้องพ่อเขตต่อเขตกับมุกดาหาร
เขาให้แต่คนใกล้ๆเลยตา
เออแมนไอ้คน
เขาว่าของที่กันเลย
ฮะยังก่อตา
164
164ชัดแห้ง ตาว่าเห็นสัตว์แห้ง164งามแห้งว่ะตา เออ
ไปมันแล้วจ้ะ ก็เอาไปนี่ก็แล้ว
มองนี้เนาะตาเนาะ
ครับ
164ตาเห็นนะครับ
ชี้
164 แต่ว่าผู้ใดเห็นตัวใดเนาะนี่เนาะ
ได้ งาม
นี่ครับตาบอกว่างามแห้งเห็นงามแห้ง164นี่ นี่เนาะตาเนาะ164
โอ้ยยังงามงามแห้งงาม
เห็นงามแห้งบ่ตา
โอ้ไป
ตา
ไม่
ว้า ตามาจากร้อยเอ็ดมาจากหนองพอกบ่ตา หนองพอกร้อยเอ็ดอ๋อ ตัวใดก็บอกกันแน่แต่ว่าคุณตาเพิ่นว่าเห็นสัตว์แห้งบ่หนึ่งเดี๋ยวผม จุดแล้วเดี๋ยวผมสิบอกหม่องครับ
เออก็ยีตกกุดทองอยู่ไปกุดทองน่ะกะบานกระเจาะก็ได้50ไร่แล้ว
อันนี้ตัดไปหน้าโซ่กดซองให้หมดติดกดจะได้ต่อเลย
ตายังสงสัยอยู่ ตายังสงสัยอยู่นะ <laughs> บ่สงสัยเลยยัง
บ่สงสัย
ชัดเลยตัวนี้
ว่ามันสัตว์มันงามเราก็เลย
มันงามเลยก็เบิ่งเลยพิจารณาเบิ่ง
ไปแยกข้างนั้นแยกเบิ่ง
แยกเบิ่งข้างนั้นแยกเบิ่งข้างนี้ นะครับสำหรับคุณตานะครับ
มันงามงาม
มื้อนี้วันหยังฮึวันหยังฮึวันที่
นี่วันพุธ
วันพุธวันพุธ
วันที่ 12
วันที่12วันคู่อีก วันคู่ทั้งวันคู่ทั้งวันพระอีกเนาะแม่นบ่
พ่อใหญ่นี่เพิ่นอยู่
วันแม่โอ้วันแม่
เพิ่นอยู่อำเภอหนองพอกคุณเด้จังหวัดเลยเด้
อี วันแม่ครับมันที ฮะ
เพิ่นอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดเลย
พออยู่อำเภอหนองพอกบ่ครับ
นี่บ้านผมตาลอำเภอหนองพอก
บ่อยู่ร้อยเอ็ดพุ่นบ่
อยู่เลย
เอ้าคือผมคิดว่าแต่อยู่แถวนี้บ่แม่นติ
นี่ผมตะมาฮอดนี่
โอ้เพิ่งจะมาฮอด
ผมตะมาฮอด
โอ้ยได้โชคกับคุณตาแล้วแหละว่าเทื่อนี้ มาจากร้อยเอ็ด
อำเภอหนองพอก
สงสัยได้โชคกับคุณตาแล้วนี่ อยู่ต่างอำเภอหนองพอกพุ่นเนาะ
บ่ฮอดเลยนี่น้ำตาลเพิ่นนี่
อ๋ อ
มาจากของไก่
ผมคิดว่าแต่คุณตาอยู่แถวนี้ครับ
นี่ผมตะมา
36
64เบิดแล้ว
ตาต้องเอาหกหา
เหลือแต่46
64มีเด้อจ้า64มี
เออ64ทั้งผุนมีนะครับเด้อ 64ทั้งนู้นมีนะครับ
นี่
<laughs> 64ยังเหลือทั้งผุนนะครับ ถ่ายเบิ่งเลยครับถ่ายไปเก็บไว้แน่
เดี๋ยวคุณไปที่นี่งาม นี่อัน
เลขบ่เลข6164ของตานี่ผมว่า ยังบ่ทันอ่านมาตอนนี้
แล้วแหละแต่จะมือ
มันเหลือหลายอยู่บ่164ของตานี่ 64เบิดแล้วเหลือแต่46สำหรับแผงนี่ เออมองหันแหละที่ตาเห็นนั่นแหละ นั่นแหละถ่ายไปเบิ่งเบิ่ง
คนไทยเหรอคนนี้หน่อยคนไทย
ฮะไผ นั่นโอ้ตรงนั้นเลยบ่
เบิ่งมึงได้มั้ย
โอ้164นี่ตาละว่าเราเห็นหมองนี่สัตว์แห้งแล้วว่าพอได้เห็นตัวใดนี่ เดี๋ยวเขาไปให้เบิ่งอีกโทษโทษเด้อโทษเด้อ นี่เลยบ่ตานี่นี่เลยเนาะ นี่เลยครับ ตาบอกว่า164นะครับ164คุณผู้ชมนะครับ ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ว่าเห็นตัวไหน เห็นเลขตัวอะไรนะครับก็ลองไป ไปซื้อเอาเลยเลยครับเพราะว่าคุณตาเราเห็น164สัตว์แห้งสัตว์แห้งสัตว์แห้งหลาย นะครับ ชืบ
ถ่ายรูปเบิ่ง
ถ่ายเอาเขาไปถ่ายเอา อ๋องามแห้ง 164 ตายังจ่องอยู่คือเก่าอยู่ตายังสงสัยอยู่ว่ามัน164เลย
463เลยให้ไอ้เจ้าแน่ไอ้เจ้าให้นี่
บูรกว่าเจ้า
ไหนตรงไหนตา อ๋อตรงนั้นเลยบ่164เลย โอ้ ชัดเลยใช่ไหมครับ
ยืนอยู่พี่64งาม
อยู่นี่ยังงามเลย
งาม
โอ้โห เห็นชัดเลย ตาอยู่จักปีละตา
65
65 64 65โอ้ไกลๆกันเนาะ เดี๋ยวเรียกขึ้นตาไปหาสื่อขึ้นสื่อลงไงเด้อ6กับ9นี่ตัวเดียวกันนะครับ6กับ9อ่ะตัวเดียวกันเด้อ164นะครับสำหรับคุณตานะครับ164แล้วก็อายุตา65ปี65ปี เดี๋ยว ชัดอีหลีวะตา ชัดเลย โอ้
ไอ้อยู่นี่ก็ชัดงามพร้อม
ตา เห็นบ่ ตาเห็นไหมตัวเลข ผมเห็นตาจ้องเหมือนจะได้มีตัวเลขอ่ะ เห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
เห็นตัวไหนครับ
164
164
164
ตาเห็นตรงไหนครับ ไหนตาเห็นตรงไหนครับ ฮะ164เลยบ่ตา164ไหนตาเห็นตรงไหนตรงนี้เลยบ่ เดี๋ยวผมขออนุญาต นี่เลยบ่ตา ตรงนี้เลยตามอีก ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
แม่น
นี่บ่164เลย โอ้ เดี๋ยวผมจ้องให้ดูก่อนนิดนึงว่า คุณผู้ชมทางบ้านเขาจะเห็นนำว่าอุ้ยคือผมเห็น21ชัดใช่วะ ตาเห็นอะไรตา เอาใครเห็นอะไรนะครับใครเห็นอะไรก็ไปซื้อเอาเด้อนี่เด้อแต่คุณตาเราเห็น164 164คุณตาเราเห็น164นะครับผู้ใดเห็นตัวใดก็ไปซื้อเอาครับ เนี่ย
164
แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ แคปหน้าจอไว้นะครับ
เห็น164สัตว์
ครับ
ตาเห็นสัตว์เลยบ่164ครับ
สัตว์
ฮะ
นี่นี่ก็เห็นสั้นเหรอ
ก็สัตว์
แน่บ่นี่เห็นเลย ไหนตาสีเบิ่งก่อนนะ
164
ไหนตาชี้ดูสิ